สวัสดีครับผมนายชัยพรหิรันอ่อน ประธานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นครับผม ผมเป็นเกษตรกรที่ได้รับ รางวัลเกษตรกรดีเด่น สาขาหญ้าแฝกเพื่อการเกษตรปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และปีต่อมา สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้รับรางวัลโล่พระราชทาน สาขาหญ้าแฝก ของสมเด็จพระเทพรัตนสยามบรมราชกุมารี กิจกรรมที่ทำในสวนคือ การ ทำสวนแบบผสมผสาน และน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจของพระองค์ท่าน ผมอันนี้จะเป็นฐาน การลดต้นทุนการผลิตข้าวครับคืออยู่นี่ผมเฮ็ดนาอยู่ประมาณ สองไร่แล้วก็เป็นสิลดต้นทุนแบบใด คือการผลิตข้าวนี่ผมสิคัดพันธุ์เองแล้วก็ปุ๋ยเคมีบ่ใส่ผมสิมาใส่ปุ๋ย ของเทคโนโลยีของพัฒนาที่ดินคือปุ๋ยสูตรเข้มข้นสูงแล้วก็คือ ใส่ปุ๋ยทางดินแล้วผมจะมาใส่อีกคือพวกน้ำหมักน้ำหมักก็คือ น้ำหมักข้อดอสองที่ได้จากไตน้ำหมักข้อดอสองคือจาก เศษผักเศษมีเศษหญ้าเศษกล้วยตัวนี้มาเฮ็ดเสริมเติมแต่งใส่พ่นทางใบอีกอยู่ประมาณนี้ครับแล้วก็มันสิช่วยลดต้นทุน อีกอย่างหนึ่งเพราะว่าเราบ่ต้องไปใส่ปุ๋ยเคมี มันสิมีอินทรีย์วัตถุเติมเต็มให้เขาเราได้ผลผลิตงามครับผม การลดต้นทุนเขาเนาะครับเนาะนี่คือเราบ่ใส่ปุ๋ยเคมีก็คือเราไปใส่ ของผสมคือกากมันที่เหลือกับ ขี้งัวขี้ควายที่เราได้มาจากการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแล้วเราผสมใส่พ่อดอหนึ่งเราสิไป ลดต้นทุนอีกอย่างหนึ่งเนาะ ฐานที่สองจะเป็นฐานการปรับปรุงบำรุงดินเนาะครับเนาะคือจากการเก็บเกี่ยวข้าวแล้ว เราอย่าจูดอย่าเผาเศษเฟืองเศษฟางแล้วก็เราไถกบแล้วก็พร้อม นำเมล็ดปอเทืองมาหว่านเราสิได้ปุ๋ยเพิ่มขึ้นไปอีกเนาะครับเนาะฐานที่สามเนี่ยคือ เกษตรทฤษฎีใหม่เนาะครับเนาะเกษตรทฤษฎีใหม่ก็มีอย่างแน่ก็คือมีสระน้ำมีการหลังพวกนี้สระน้ำผมก็ได้เลี้ยงปลาเนาะครับเลี้ยงปลานิ่นเพื่อไว้เป็น เพื่อลดต้นทุนเพื่อเราไปซื้อปงซื้อปลามันจะบ่ได้ค่าแพงแล้วก็อีก ต่อไปเป็นทางหลังทางไปพุ่นผมก็เลี้ยงงัวเลี้ยงงัวคือผมเฮ็ด แปลงหญ้าแพงกุลาขยับไปทางพุ่นกับมีหน้าเนาะครับเนาะขึ้นขยับไปพุ่นคือเป็น พวก ไม้ผลกับไม้ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างครับผม ก่อนมาเหตุการณ์เกษตรนี่ผมได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจของนายหลวง มาประพฤติปฏิบัติใช้คือ สาเหตุที่แรกๆนำมาใส่คือแม่นหยังคือต้องใส่คือ เกษตรกรบ้านเฮาเดี๋ยวนี้ใส่ใส่จนดินเสื่อมโทรมแล้วแล้วก็ แรกๆที่ให้ดินดีกลับขึ้นมาต้องอาศัยหญ้าแฝกก่อนคือแรกๆผมเริ่มใส่หญ้าแฝก แฝกเพื่อปรับปรุงลุ่งดิน ใส่แบบใดคือพื้นที่ว่างเปล่านี่ ผมปลูกหญ้าแฝกปลูกหญ้าแฝกแล้วก็แฝกนี่ใบใบแฝกก็ตัดลงเป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยแล้วก็รากหญ้าแฝกสามารถ ช้อนใช้ดินให้ดินร่วนอุดมสมบูรณ์แล้วก็ ตัดใบแล้วก็ปลูก ปลูกแล้วสินำไปใส่อีกต่อก็คือ เขาให้ตัวเลาะเกษตรกรเห็นแล้วเกษตรกรก็ แจกจ่ายเกษตรกรให้ผู้สนใจ ใส่ไปเรื่อยๆประมาณนี้ผู้ใดมาขอเขาก็แจกไปแล้วก็เขาจังคอยขยับขึ้นมาน้อมนำ ศาสตร์พระราชาของในหลวงมาใส่คือเศรษฐกิจพอเพียงก็คือแบบใดสามสิบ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 นั่นคืออย่างแน่แล้วก็ ที่แรกๆก็คือปรับปรุงลุ่งดินแล้วก็คือมาปลูกไม้สร้างป่าปลูกไม้สร้างป่าแล้วก็ปลูกไม้ผลแล้วก็ขุดบ่อเลี้ยงปลาขุดบ่อเลี้ยงปลาเขาก็แฝกไปปลูกรอบขอบบ่อห้อยแฝกแฝกห้อยขอบบ่อพังทลายแล้วก็เฮ็ดที่อยู่อาศัยเลี้ยงไก่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเพื่อ ที่ให้อยู่พออยู่พอกินแล้วก็หญ้าแฝกนี่ก็เฮ็ดให้ดิน อุดมสมบูรณ์กลับขึ้นมา แล้วก็เราบ่จะใส่หญ้าแฝกอย่างเดียวเราก็ต้องใส่ปุ๋ยหมักน้ำหมักทำนองนี้ แล้วก็ดินที่ดีกลับขึ้นมาครับผม